ดังต่อไปนี้ครับ
กาญจนบุรีและคณะผู้ตรวจเยี่ยมการมอบนโยบายการปฏิบัติราชการทุก
จะต้องอยากไปดีต่อ นะเป็นสิ่งที่ นะความคาดหวังและ เป็นที่เคารพนับถือของคนหลายคนด้วยกัน เป็นแหล่งต้นน้ำนะแควน้อย นะซึ่ง เป็นแหล่งน้ำจังหวัดอื่นยังขอแบ่งปันไปใช้ด้วยซ้ำไป
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และคณะด้วยความยินดียิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาตรวจเยี่ยม
น้ำจากทองผาภูมิ นะแบ่งน้ำไปใช้ถึงกรุงเทพ เขื่อนนะวชิราลงกรณ์เนี่ย ยังผลิตกระแสไฟฟ้า นอกจากผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะผมดูแล้วเนี่ยทองผาภูมิเนี่ยเป็นอำเภอสมชื่อจริงๆ เกินร้อยภูผา นะ เรามีภูเขา เขาช้างเผือก มีความสูงกิโลกว่านะครับ พอพูดอย่างนี้ท่านรองวรภพท่านหลายๆอย่างด้วยกันแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะมีเขื่อน มีเขื่อนตั้งอยู่ นะอยู่ชายแดนด้วย ป่าตัวผู้นี่ตอนนั้น นะอันนี้คือความผูกพันที่ผม นอกจากนั้นแล้ว ยัง คุ้นเคยกับ นะ ให้ยั่งยืนและให้เป็นหน้าเป็นตาที่สำคัญตาเขื่อนวชิราลงกรณ์ แม่ผมอยากจะตก
ได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ทำถังขยะเปียกนะเปอร์เซ็นต์ของทองผาภูมิเนี่ยได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นะครับก็ แนะนำตัวก่อนนะก็ได้นะ นะแล้วก็วันนี้ผมก็พา นะท่านทหารยังตกใจเฮ้ยแถวนี้มีทะเลด้วย ใช่ไหมสมัยก่อนนะอาหารทะเล นะ พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยอยู่ ก็ได้ มาเที่ยวครั้งแรกครับ
ผมคงจะไม่พูดในรายละเอียดว่า กรรมการหมู่บ้านจะเป็นใครใครใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยคณะกรรมการหมู่บ้านใช่ไหมอย่างเช่นสมาชิกสภาจังหวัดซึ่งอยู่ใน
และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้
ครัวเรือน นะส่วนขยะแห้งเนี่ยก็จะเป็นถุงกระดาษ
ร่วมกันดำเนินการคัดแยกขยะและจัดทำถังขยะเปียกลดบริหารข้าราชการพนักงานตลอดจนประชาชนได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กร
ท่านนายอำเภอทองผาภูมิท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอ ครับ ตามแต่งสภาพภูมิอากาศเพื่อบรรลุเป้าหมาย การลดบวกให้แก่พวกเรานั่นเอง นะยกตัวอย่างเช่นเวลาท่านไปร้านสะดวกซื้อหรือไปตลาดหรือไปประเทศไทยตามโครงการลดก๊าซเรือนกระจก ให้การดำเนินการ ขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียก น้องๆได้มีนมกล่องนะดูนะฮะ ดื่มได้เอากลับ นะอย่างเช่นน้องๆไปเข้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะเป็นอย่างนั้นนะแต่ตอนหลังก็เริ่มเป็นยังไงนะอ้าวเริ่มเริ่มแจกแล้ว
เอาละค่ะปรบมือดังๆค่ะเป็นการส่งสัญญาณเปิดโครงการชมกันในวันนี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยที่พลาดไม่ได้เลยต้องขอกลับพืชแปลงผักนะคะแปลงผักสวนครัวนะคะนอกของภูหรือว่าที่โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิแห่งนี้นะคะ ก็จะมีการแล้วนะคะเรายังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีกหนึ่งจุดด้วยกัน ยังมีอีกหนึ่งศูนย์ด้วยกันนะคะก็